อ้าวปีใหม่มาอีกแล้ว สำหรับ ผู้มีอายุผู้สูงอายุเหมือนอาตมารู้สึกจะเร็วขึ้นทุกปีทุกปี อย่างไรก็ตามก็อยากให้ ทุกๆคน ได้ มีส่วนสร้าง ปีใหม่ที่ดี ก็ไม่ใช่ว่าปีใหม่ มาถึงเราแต่เราจะเป็นผู้เข้าสู่ ปีใหม่ สิ่งแวดล้อมก็มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะน่าพอใจ ที่ไม่น่าพอใจก็มี ที่น่าเป็นห่วงก็มี ที่น่าตื่นเต้นอาจจะมีบ้าง แต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ชวน ให้เกิด ผลอยู่กับตัวเรา แต่จะเกิด หรือไม่เกิดหรือจะเกิดมากเกิดน้อยอยู่ที่ตัวเราเรามีส่วน เราไม่ใช่ว่าเป็นผู้ลอยตามกระแสของสังคม ลอยตามกระแสของโลก แต่เป็นผู้ที่สามารถ มีความเป็นอิสระ ภายในกระแสนั้นได้ด้วยหลักธรรม ที่ใน ในปัจจุบัน มีบางสิ่งบางอย่างชวนให้เกิดอารมณ์ อารมณ์โกรธอารมณ์แค้น อารมณ์ที่แบ่งเราเป็นเขาเราดีเขาไม่ดี อย่างนี้เยอะเหมือนกัน อย่าหลงกับเรื่องนี้ คือสิ่งที่จะขอฝากไว้กับญาติโยมทุกทุกคนวันนี้ก็อยากให้ทำใจ แต่ไม่ใช่ว่าทำใจจบเหมือนที่คนทั่วไปอาจจะคิด ทำใจเพื่อ ทำใจเพื่อ ก็ด้วยความ เข้าใจว่าเราจะใช้สติ เราจะใช้ปัญญา จะแก้ปัญหาได้ เราต้องให้จิตใจเป็นกลาง เสียก่อน ความเป็นกลางเป็นพื้นฐาน ของการดำเนินไป อย่างได้ผล อย่างถูกต้อง ถ้าจิตยังมีอคติ มีความลำเอียง ไม่ว่าโดยเหตุผลใดๆก็ตาม ปัญญาก็ไม่เกิด การแก้ปัญหา ในระยะยาวก็ไม่เกิดก็มีการระบายอารมณ์มีการแก้ปัญหา ช่วงสั้นๆแต่ไม่นาน ปัญหาก็กลับกลับมาใหม่ แต่คนเรามีสติมีปัญญาแล้ว อาตมาเชื่อว่าทำให้ ชีวิตของเราสังคมเราดีขึ้นได้ แต่ต้องทำใจก่อนฝึกใจให้เป็นกลางชำระความละเมียง ชำระ สิ่งที่ไม่ดีในใจเท่าที่จะทำได้และคอยใช้ความคิดใช้ปัญญา ในการทำให้สิ่งทั้งหลายดีขึ้น ในปีนี้ก็ขอให้เรามี ความตั้งอกตั้งใจเรื่องทางโลก ตั้งเป้าหมายที่ ยากสักน้อยหนึ่ง แต่ไม่เลยวิสัย แล้วก็มีเป้า ย่อยอยู่ในระหว่าง ที่มีเครื่อง ชี้วัด ได้ให้เป็นระยะระยะเป็นกำลังใจ ถ้ามามองที่ เป้าหมายใหญ่อยู่โน่นเราจะท้อแท้รู้สึกว่าไม่เข้าถึงสักที นั้น วิธีที่ฉลาดก็ต้องมีเป้าย่อยเป็นระยะระยะมีกำลังใจ ส่วนทางนี้คือทางโลกทางธรรม ก็อยากให้เลือก กิเลสตัวใดตัวหนึ่ง คุณธรรมข้อใดข้อหนึ่ง ว่าปีนี้จะต้องพยายามให้กิเลสตัวนี้ ลดน้อยลงให้ได้อย่างเช่นความโกรธปีนี้เป็นปีที่ทำให้ความโกรธน้อยลง แล้ว คุณธรรมอาจจะเป็นความเมตตาหรือความอดทนหรือความขยัน เป็นเป้าหมายของปีนี้ว่าปีนี้ จะต้องทำให้มีความเมตตามากขึ้นจะต้องมีความอดทนมากขึ้น จะต้องมีความขยันมากขึ้น คือเราจะต้องมีเป้าหมายทั้งทางโลกทั้งธรรมจึงจะสมดุลจึงจะดี และก็ขอให้ ญาติโยมทุกๆคน มีแต่ความสุขความเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรมไม่ใช่สิ่งที่จะมาสู่เราแต่เป็นสิ่งที่ทุกคนสร้างขึ้นมาในชีวิตของตนได้